สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่การดำน้ำลึกของเรานะครับ วันนี้เรามีประเด็นที่แบบอาจจะท้าทายความคิดเดิมๆของหลายคนนิดหนึ่ง
สวัสดีค่ะ ก็น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ เรื่องที่เราจะคุยกัน
ครับ คือมันมีข้อมูลชุดหนึ่งที่เราไปเจอมา เขาบอกว่าไอ้ความคิดที่ว่ารอแก่ก่อนค่อยปฏิบัติธรรมเนี่ยอาจจะไม่ใช่ทางที่ดีที่สุดนะ อาจจะเรียกว่าเป็นความประมาทด้วยซ้ำ
อือหือ แรงเหมือนกันนะคะคำว่าประมาท
ใช่ครับ แล้วเขาก็เสนอว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยการเริ่มฝึกจิตเพื่อดับทุกข์ โดยเฉพาะตามแนวทางที่เรียกว่าอริยมรรคมีองค์ 8 เนี่ยควรจะเริ่มทำตั้งแต่วันนี้เลย ไม่ต้องรอ
อ๋อ คือเริ่มเลยไม่ต้องรอให้พร้อมหรือรอให้แก่ก่อน
ประมาณนั้นครับ ภารกิจเราวันนี้ก็เลยจะมาแกะรอยกันดูว่า เอ๊ะทำไมล่ะทำไมการรอถึงมีความเสี่ยงตามมุมมองของข้อมูลชุดนี้ คือผมว่าหลายคนก็คิดนะ ชีวิตยังอีกยาว เดี๋ยวเกษียณก่อนค่อยว่ากัน
ใช่ค่ะ เป็นความคิดที่ได้ยินบ่อยๆ เลย
แต่ข้อมูลที่เราจะดำดิ่งกันวันนี้เหมือนจะบอกว่า เดี๋ยวก่อน การรอแบบนั้นอาจจะเจอปัญหาที่เราคาดไม่ถึงก็ได้ เอาล่ะครับ มาแกะกล่องเรื่องนี้กัน
ได้เลยค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะครับ พื้นฐานที่ข้อมูลนี้ใช้อ้างอิง ก็คืออริยมรรคมีองค์ 8 นะครับ พูดง่ายๆก็คือเป็นหนทาง 8 อย่างที่ต้องทำไปด้วยกันนะครับ
ค่ะ ทั้งเรื่องความคิด การพูด การกระทำอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ ครบเลย เป็นเหมือนแผนที่หลักของเราวันนี้
โอเคค่ะ ทีนี้ลองมาเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่าทำไมข้อมูลนี้ถึงมองว่าการรอจนแก่เนี่ยมันเป็นปัญหา หรือที่เรียกว่าภัยแห่งความประมาทนะคะ
ครับผม มีเหตุผลอะไรบ้างครับ
ข้อแรกเลยที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะ คือเรื่องร่างกายหรือรูปขันธ์ของเรานี่แหละค่ะ ที่พออายุมากขึ้น มันก็เสื่อมไปตามวัย อันนี้เป็นธรรมชาติเลย ทั้งชราคือความแก่ แล้วก็พยาธิคือความเจ็บป่วยต่างๆ
อ๋อครับ ซึ่งมันก็น่าจะส่งผลต่อการปฏิบัติธรรมโดยตรงเลยใช่ไหมครับ อย่างการนั่งสมาธินานๆ หรือว่าเดินจงกรมอะไรแบบนี้
ถูกต้องเลยค่ะ พอร่างกายมันไม่ค่อยไหว ปวดเมื่อยหรือเจ็บป่วย การจะนั่งนิ่งๆ นานๆ หรือเดินกลับไปกลับมามันก็ลำบากขึ้นเยอะเลยค่ะ ความเจ็บปวดทางกายมันก็ดึงสมาธิเราไปได้ง่าย
อืม เข้าใจได้ครับ แล้วนอกจากเรื่องกายแล้วมีเรื่องอื่นอีกไหมครับ
ๆ มีค่ะ ข้อต่อมาก็สำคัญไม่แพ้กัน คือเรื่องของจิตใจหรือนามขันธ์ค่ะ คือหลายคนอาจจะคิดว่า เออ แก่แล้วน่าจะนิ่งขึ้น สงบขึ้น แต่ข้อมูลนี้ชี้ว่าอาจจะไม่เสมอไปนะคะ
เอาเหรอครับ นึกว่าจะสงบลงซะอีก
ค่ะ บางทีสภาวะจิตที่เป็นอกุศล อย่างเช่น ความฟุ้งซ่าน หรือที่เรียกว่าอุทธัจจะนะคะ หรือบางทีก็เป็นความรู้สึกหดหู่ เสื่องซึมที่เรียกว่าถีนมิทธะ พวกนี้อาจจะเกิดขึ้นง่ายกว่าเดิมด้วยซ้ำ
โห น่าสนใจมากครับที่ว่าอาจจะไม่ได้สงบลง แถมอาจจะแย่ลงได้อีก
ใช่ค่ะ แล้วก็บวกกับเรื่องความจำหรือสัญญาที่อาจจะถดถอยลง การรับรู้หรือวิญญาณที่อาจจะไม่เฉียบคมเหมือนเดิม ก็ยิ่งทำให้การทำความเข้าใจธรรมะที่มันลึกซึ้งเนี่ย ยากขึ้นไปอีกค่ะ
ฟังดูมีเหตุผลครับ ทั้งกายทั้งใจเลย แล้วมีประเด็นไหนที่ข้อมูลนี้เขาเน้นเป็นพิเศษอีกไหมครับ
มีค่ะ แล้วประเด็นนี้ข้อมูลนี้ย้ำเลยว่าเป็นอุปสรรคที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ก็คือเรื่องของอัตตาที่มันแข็งแกร่งขึ้นตามวัยค่ะ
อัตตา หมายถึงตัวตนของเรา ความยึดมั่นถือมั่นอะไรแบบนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ ตลอดชีวิตที่เราใช้มาเนี่ย เราสะสมประสบการณ์ ความคิด ความเชื่อ มุมมองต่างๆ จนมันก่อรูปเป็นตัวตนที่เรายึดถือ หรือที่ในทางธรรมะเรียกว่าสักกายทิฏฐินะคะ
อ๋อครับ
แล้วมันก็จะมาพร้อมกับอุปาทาน คือความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ ว่าเป็นเราเป็นของเรา แล้วก็มานะ คือความถือตัวถือเขาถือเรา
ครับผม
พอสิ่งเหล่านี้มันสะสมนานๆเข้า เหมือนเราขุดร่องน้ำลึกๆในใจไปเรื่อยๆ ค่ะ พออายุมากขึ้น ไอ้ร่องพวกนี้มันลึกมาก การจะเปลี่ยนความคิดความเชื่อเดิมๆที่มันฝังแน่นอยู่ในร่องเนี่ย มันเลยยากมากๆ
โห เปรียบเทียบเห็นภาพเลยครับ เหมือนเราสร้างกำแพงความคิด หรือขุดคูรอบตัวเองไว้ แล้วมันก็ลึกขึ้นหนาขึ้นเรื่อยๆ โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลย
คล้ายๆแบบนั้นเลยค่ะ แล้วพออัตตาหรืออุปทานความยึดมั่นพวกนี้มันแรงกล้ามากๆเนี่ย การที่เราจะมองเห็นความจริงตามหลักไตรลักษณ์ ก็คืออนิจจัง ทุกขัง อนัตตาเนี่ย มันก็ยิ่งยากขึ้นไปอีก
เพราะมันขัดกับสิ่งที่เรายึดมาตลอดชีวิต
ถูกต้องค่ะ เพราะไตรลักษณ์มันบอกว่าทุกอย่างไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่มีตัวตนที่แท้จริง แต่มันขัดกับความรู้สึกที่ว่า นี่คือตัวฉัน นี่คือของฉัน ที่เรายึดถือมานาน มันเลยยอมรับได้ยากค่ะ
โอ้โห ฟังดูแล้วการรอจนแก่เนี่ยมันมีความท้าทายซับซ้อนกว่าที่คิดเยอะเลยนะครับ โดยเฉพาะไอ้เรื่องอัตตาที่หนาแน่นขึ้นเนี่ย มันทำให้เข้าใจเลยว่าทำไมข้อมูลนี้ถึงบอกว่าอย่าประมาทให้เริ่มแต่เนิ่นๆ
ใช่ค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ ก็เหมือนกับว่าเป็นการสร้างทุนหรือกล้ามเนื้อทางใจไว้แต่เนิ่นๆค่ะ
สร้างทุนทางใจ
ค่ะ พอเราเริ่มฝึกตั้งแต่ยังหนุ่มยังสาวหรือวัยกลางคนเนี่ย เราก็ได้ฝึกวิริยะคือความเพียรพยายาม แล้วก็ฝึกสติคือความระลึกรู้อยู่เรื่อยๆ พอถึงตอนแก่ แม้ว่าร่างกายอาจจะถดถอยไปบ้าง แต่จิตใจเรามันมีกำลัง มีความคุ้นเคยกับการปฏิบัติ มันก็รับมือกับความเปลี่ยนแปลง ความเจ็บป่วยได้ดีกว่า เหมือนเรามีเงินออมทางใจตุนไว้นะคะ
อ๋อ เข้าใจครับ เหมือนเตรียมเสบียงไว้ล่วงหน้า
ประมาณนั้นค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ การปฏิบัติธรรมแต่เนิ่นๆเนี่ย มันก็เหมือนกับเราได้สร้างกรรมดีหรือกุศลกรรมไปเรื่อยๆ แล้วก็ได้ลดละการทำกรรมไม่ดีหรืออกุศลกรรมไปในตัวด้วย
ก็คือเหมือนลดหนี้กรรมเก่า แล้วก็สร้างบุญใหม่ไปพร้อมๆกัน
ที่ใช้มรณานุสติ คือการระลึกถึงความตายอยู่เสมอ เป็นเครื่องเตือนใจด้วยนะคะ
เพื่อให้เราไม่ผลัดวันประกันพรุ่ง แล้วก็ใช้เวลาที่มีอยู่ให้มันมีความหมายที่สุด
ถูกต้องค่ะ มันช่วยกระตุ้นให้เราเห็นคุณค่าของเวลา แล้วก็ลงมือทำสิ่งดีๆ ตั้งแต่ตอนที่ยังมีแรงมีโอกาสค่ะ
ครับผม
แต่สิ่งที่น่าสนใจมากๆ ตรงนี้นะคะ คือข้อมูลนี้ไม่ได้มองว่าการฝึกแต่เนิ่นๆ เนี่ย เป็นแค่การเตรียมตัวตายเฉยๆ นะคะ
อ้าว แล้วมองว่าเป็นอะไรครับ
เขามองว่ามันคือการลงทุนทางปัญญาที่สำคัญที่สุดในชีวิตเลยค่ะ
การลงทุนทางปัญญา
ใช่ค่ะ เป็นการลงทุนเพื่อให้เราเข้าใจความจริงของชีวิตอย่างเท่าทัน เตรียมพร้อมรับมือกับทุกความเปลี่ยนแปลง ทุกความไม่แน่นอนที่จะเกิดขึ้น ไม่ใช่แค่ตอนแก่แต่ตลอดชีวิตเลย เป็นการป้องกันไม่ให้เราต้องไปเจอกับความทุกข์ที่มันแสนสาหัส ในบั้นปลายชีวิต ซึ่งต้นตอจริง ๆ มันก็มาจากอวิชชา คือความไม่รู้แล้วก็ความประมาทของเราเองนี่แหละค่ะ
โห ลึกซึ้งมากครับ
การที่เราเข้าใจธรรมชาติของชีวิต เข้าใจเรื่องอนิจจัง ทุกขังอนัตตา แล้วก็ไม่ถูกความยึดมั่นในอัตตาครอบงำ เวลาที่ต้องเจอกับความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ๆ อย่างความแก่ ความเจ็บหรือความตายเนี่ย เราก็จะรับมือกับมันได้อย่างมีปัญญามากขึ้น ไม่ทุกข์ทุรนทุรายจนเกินไป นั่นคือผลตอบแทนของการลงทุนนี้ค่ะ
ฟังแล้วเคลียร์เลยครับ สรุปได้ชัดเจนมาก ๆ ว่าหัวใจสำคัญจากข้อมูลที่เราดำดิ่งกันวันนี้ ก็คือการรอจนแก่เพื่อปฏิบัติธรรมเนี่ย มันมีความเสี่ยง มีความท้าทายสูงจริง ๆ ทั้งเรื่องร่างกาย เรื่องจิตใจที่อาจจะอ่อนกำลังลง แต่จุดที่แบบพีคสุด ๆ เลย ก็น่าจะเป็นเรื่องอัตตา หรือความยึดติดในตัวตนนี่แหละ ที่มันจะฝังรากลึก แก้ยากขึ้นเรื่อย ๆ ตามเวลา
ใช่เลยค่ะ ประเด็นอัตตานี่สำคัญมากจริง
ดังนั้นการเริ่มต้นฝึกฝนตั้งแต่ตอนนี้เลย ตอนที่ยังพอมีแรง ยังพอเปลี่ยนความคิดได้ง่ายกว่า ก็เลยเป็นการเตรียมพร้อมที่ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ
ๆ ค่ะ ซึ่งก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อนะคะ
ครับ ว่าไงครับ
ในเมื่อข้อมูลนี้ชี้ว่าอัตตาหรือความยึดมั่นในตัวตนนี่แหละ คืออุปสรรคใหญ่ที่เราสะสมมานานแล้ว การที่เราลองหันมาฝึกสังเกตการทำงานของตัวตนของเรา ความคิด ความรู้สึก ความยึดมั่นต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเราตั้งแต่ตอนนี้เลยเนี่ย มันจะเป็นก้าวแรกของการทำความเข้าใจ แล้วก็ค่อยๆ คลายความยึดติดนั้นลงได้ยังไงบ้าง
ทิ้งท้ายได้น่าคิดมากครับ ไม่ใช่แค่รอไปปฏิบัติ แต่คือการเริ่มสังเกตตัวเองในชีวิตประจำวันเลย
ค่ะ บางทีนี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นง่าย ๆ ที่เราจะนำแนวคิดนี้ไปลองปรับใช้ในชีวิตจริงได้เลยนะคะ ไม่ต้องรออะไรเลยค่ะ เริ่มสังเกต เริ่มเรียนรู้ตัวเองตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ